ฮัลโหล
เฮ้ยไอ้คุณตั๊กบริบูรณ์มึงอะไรของคุณเนี่ย
ของกูยังเนี่ย
ฮะ
ได้ของกูยัง
นี่ไงมึงดูนี่ขอของดารานะครับ
มาประมูลด้วยไอ้เข้กูอะ มึงต้องเจอคนแบบนี้ไอ้แจ็ค
ไม่ผมพูดกับพี่แล้วไงว่าขอของดารา EP พี่กูไม่เอาของมาประมูลมึงส่งมาที่บ้านกูทำไมตั๊ก
แต่กูจะให้มึงไงเอาไป
กูไม่เอาเอางี้กูให้คนประมูลแล้วกันเอางี้นะฮะโอ้ยตั๊กมึงไอ้ต้อยนี่พอๆกันแค่นี้แหละ มึงเอ้ย
เอาไป
แล้วประมูลตัวอะไรเนี่ย ดูดิ ประมูลตัวอะไร999นะ
400,000
400,000เฮียไม่มีใครประมูลหรอก เอางี้มานี่โอเค เริ่มประมูลนะครับไอ้เคนะครับมาดูนี่นะฮะตัวละ990ไม่ต้องถ่ายเคดิครับ999 บาทนะครับผมใครประมูลนะครับเริ่มที่999 บาทนะฮะ มาทางผมเลย